สวัสดีค่ะ ไฟในกันชน St หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ ท้ายโด่งรุ่น St หนึ่งเก้าศูนย์ เป็นงาน Depo นะคะ นำเข้าจากไต้หวัน จะมี น็อตใส่ยึดติดกับขั้วไฟเอยกับกันชนอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ปลาย คู่ละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ งานสวยๆเลย ใครสนใจ โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ คลิปที่แล้วทำ ไฟในกันชนเดิมของ Exsior สีขาวไปนะคะ แต่ เอส ที นี่สีส้ม เอาไปใส่ Exsior ได้ไหมก็ใส่ได้นะคะ ใครจะชอบ สีเหลืองสีส้มก็เอาตัวนี้ไปใส่นะคะ อ่า อันนี้เป็นด้าน หน้านะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ มีขั้วไฟแถมนะคะ มีขั้วหลอดแถม อันนี้ไม่แถมหลอดไฟนะคะ อืม สนใจ inbox หรือว่าทักไลน์แอดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ